มาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคนะคะ วันเสาร์แบบนี้ป๋าแหงมช่วยชาวบ้าน ลงพื้นที่ไปที่ไหนนำเรื่องราวข่าวสารอะไรที่น่าสนใจมาฝากกัน เดี๋ยวเราไปพบกับเขาได้เลยนะคะป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้มีอะไรบ้างติดตามครับ
Okay. Yeah.
ออกจากตัวเมืองชุมพรไปอำเภอท่าแซะครับนายนพพรอุสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรเป็นประธานตีกลองเปิดงานประเพณีขึ้นถ้ำรับล่อปิดทองหลวงปู่หลักเมืองประจำปี 2565 ย้อนรอยตำนานการสร้างเมืองกว่า 700 ปี งานนี้มีไปจนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมนี้นะครับ วัดเทพเจริญหรือวัดถ้ำรับร่อตำบลท่าข้ามอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรเป็นวัดเก่าแก่มีประวัติยาวนานมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์บันทึกไว้ตั้งแต่สมัยอาณาจักรตามพรลิงพระเจ้าศรีธรรมาโศกราชเป็นปฐมกษัตริย์เป็นต้นราชวงศ์ปทุมวงศ์ผู้สร้างเมืองนครศรีธรรมราช ก็สร้างมาราวปีพุทธศักราช 1098 และได้มีบันทึกไว้อีกครั้งเมื่อสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในสมัยรัชกาลที่ 1 เรื่องสงครามเก้าทัพส่วนพระประธานหลวงปู่หลักเมืองมีหลักฐานว่าสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1923 ประดิษฐานอยู่ที่ปากถ้ำวัดลับร่อหรือวัดเทพเจริญและยังมีนิทานปรัมปราอ้ายเตปู่โสมเฝ้าทรัพย์และอื่นๆอีกมากมายครับประเพณีขึ้นถ้ำรับล่อปิดทองหลวงปู่หลักเมืองพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรยึดถือเอาวันแรม 14 ค่ำเดือน 5 ของทุกปีนะครับเป็นวันจัดงานขึ้นถ้ำปิดทององค์พระหลักเมืองปฏิบัติสืบกันมาอย่างยาวนานเป็นประจำทุกปีครับ
Okay. Yeah.
ลงไปที่จังหวัดภูเก็ตครับหลบข่าวอาชญากรรมมาทำข่าวสิ่งแวดล้อมกันครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประธานในพิธีพร้อมด้วยพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะนายกสมาคมชาวปากใต้ในโครงการจิตอาสารักป่าชายเลนหาดท่าหลาเฉลิมพระเกียรติหมู่ 2 ตำบลปากครอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐภาคีเครือข่ายเอกชนข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชนจิตอาสารวมกว่า 3,000 คนเข้าร่วมงานครับตลอดชายฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จันทบุรีไปจนถึงปัตตานีมีความยาวของพื้นที่ประมาณ 2,000 กิโลเมตรและฝั่งทะเลอันดามันนะครับจากระนองถึงสตูลมีความยาวมากกว่า 1,000 กิโลเมตรกิจกรรมนี้นะครับมีการปลูกต้นไม้จำนวน 2,500 ต้นมีการเก็บขยะมูลฝอยและการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในพื้นที่เพื่อลูกหลานมีทะเลไทยไว้ใช้สอยอย่างยั่งยืนสืบไปครับ
Wow.
ปิดท้ายด้วยข่าวกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ทีมช้างป่าห้วยขาแข้งหรือทีมฟุตบอลอุทัยธานี FC ฉลองแชมป์ไทยลีก 3 ปีหน้าแล้วครับ จากไทยลีก 3 นะครับ จะขึ้นชั้นเป็นไทยลีก 2 แล้วนะ หลังจากคว้าแชมป์พร้อมกับรับถ้วยและเงินรางวัล 1 ล้านบาทครับ ก็เลยจัดพิธีสักการะศาลหลักเมืองอุทัยธานี ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี ตอนนี้นะครับ ทีมช้างป่าห้วยขาแข้งแม่ฮึกเหิมเต็มที่สู้ๆนะครับ ชาวอุทัยธานีส่งแรงใจเชียร์อยู่นะครับ เจ้านายปูนปูน
Okay.